วัสดีครับอยู่กับผมโต้งไง Thailand วันนี้จะพามาหาดักปลาซิว ปลาน้อยๆไปดูรอดูผลงานกันครับจะมีผลงานให้รับชมหรือเปล่า ไปครับ นี่
ว่าดีจีลำบาก งานเชื่อบัง
ปิดทางเลยปิดทาง ปลาซิวเพียบเลย ซุป ตีตีตีไล่ตีไล่ โยก เงว ว้าว
แล้วเนี่ยบ้าน
กับดักก่อน วันนี้ก็พอแค่นี้แหละมาสักพักแล้วเดี๋ยวไปดูผลงานที่บ้านกันเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูที่บ้านแล้วกันว่าได้เยอะหรือเปล่า ก็พอได้อยู่ครับไปครับ มาดู
ต้มเค็ม
ปลา ปลาซิวปลาสร้อย มันครับครับก็จะประมาณนี้แหละ พอได้อยู่ ก็วันนี้ก็จบแค่นี้ครับสวัสดีครับ